หลวงตาเนี่ย มีน้องคนหนึ่งที่พิการ ตอนนั้นอ่ะมันไม่มียาคุมกำเนิดแล้วสมัยก่อนแม่ก็พยายามไม่อยากมีลูกเพิ่มก็พยายามไปเอาน้องคนนี้ออกแต่ไม่ยอมออก หมายถึงอ่ะฆ่าลูกก่อนงั้นเถอะ ทำแท้งกันแหละ ไม่ยอมออกก็ออกมาเป็นคนแต่พิการ แม่ก็เคยมีความรู้สึกผิดมากหัวอกคนเป็นแม่เนี่ย รู้สึกผิดมากที่เห็นหน้าลูกคนนี้ไอ้น้องคนนี้ออกมา ก็ผิดปกติคือไม่ขี้ กินอะไรก็ไม่ขี้ ท้องยังกับลูกโป่ง ถ้าจะขี้ก็ต้องให้แม่สวน จนปีหนึ่งสองปีสามปีเนี่ยต้องสวนขี้ลูกคนนี้อยู่ตลอด จนพอดีอายุห้าขวบนี่ก็เลยเอาไปโรงพยาบาลศิริราชเพื่อจะทำศัลยกรรมลำไส้อะไรใหม่หมดแม่ก็เลยรู้สึกผิดจนวันตายและน้องคนนี้ก็รู้สึก ไม่ดีกับแม่ วันนั้นวันที่มันป่วยน้องคนนี้ป่วย จนน้องคนนี้มันมีใจที่ไม่กลัวตาย มันอยากตายด้วยซ้ำไปมันบอกคือมันมี ฝังเจ็บอะ ทำไม คนทำแท้งเนี่ยลูกคึงพยาบาทรู้ไหม ก็เหตุนี้แหละน้องคนนี้จนวันตายวันจะตายนั่นหมอเขาบอกว่าไม่เกินเที่ยงพรุ่งนี้ จะตายแน่นอน จนญาติเนี่ยเตรียมตัวแล้ว พอดีวันนั้นเขาก็เลยโทรหา หลวงตาไอ้น้องคนนี้ก็ไม่ยอมรักษาด้วย ไม่ต้องเอาสายอะไรมาโยงใยผมยอมรับได้ความตายหลวงตาก็เลยให้มันระลึกถึงแม่คือน้องคนนี้ มันจะเคารพหลวงตามาก หลวงตาให้มันระลึกถึงแม่เรื่อยๆ ระลึกถึงบุญคุณของแม่ คือแก้ความพยาบาทในในใจมันให้มึงแผ่เมตตาระลึกถึงคุณงามความดีของแม่ที่เลี้ยงเรามา แม่ทำทุกสิ่งทุกอย่างแม่เนี่ยกินข้าวกับขี้ลูกขี้ไอ้คนนี้เพราะว่าสวนมันตลอด ทีนี้หลวงตาก็เลยเอารูปสติกเกอร์หลวงตานะให้มัน วันนั้น แล้วมึงก็เอารูปกูเนี่ยไประลึกถึงด้วย มันก็ไประลึกถึง เพราะว่ามันจะตายอยู่แล้ว อ่าไม่เกินเที่ยงพรุ่งนี้หมอก็บอกยังไงก็ตายอย่างเงี้ย ทีนี้มันก็ระลึกถึงหลวงตาก็กลับความพยาบาทเนี่ยพอระลึกถึงคุณท่าน ความพยาบาทเนี่ยมันจะเห็นมันละลายไป ในหัวใจของของเด็กคนนี้ จากนั้นใจมันละลายไปไงพยาบาทตัวนี้ของน้อง พอใจละลายไปอะไรจะเกิดขึ้นจากที่หมอเขาว่าจะตายมันกลับไม่ตาย มันเหมือนว่าเหมือนเหมือนจิตดวงนี้เหมือนลูกฟุตบอล ไม่มีที่ยึดเหนี่ยว แต่ว่ามันระลึกถึงรูปหลวงตาไงเรื่องเรื่องธรรมะอะไรของพ่อแม่อย่างเงี้ย จิตดวงนี้มัน มันเลยไม่มีที่ ยึดเหนี่ยวที่จะไปดิ้นไปดิ้นมากระเด็นไปกระเด็นมาในห้องอ่ะไปกระเด็นมากลับกระเด็นกลับมาที่ที่เดิม พอกระเด็นกลับมากลับไม่ตาย พอไม่ตายแล้วทีนี้ระลึกถึงคำพูดระลึกถึงธรรมะ ยกเลิกเลี้ยงวัวเลี้ยงควายฆ่าสัตว์ทุกอย่างยกเลิกขอพี่เนี่ยหลวงตาเนี่ย มาอยู่วัดได้ไหม มันจะขอมาอ่าไม่ไม่ทำบาปอีกแล้วอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้ามันไม่เห็นจริงกับตาเนี่ยมันไม่เชื่อหรอกคนเรา